อำเภอบ้านไร่ อุทัยธานี จุดที่เราจะไปกันนะครับ ต้นไม้ยักษ์ ถ้ำเขาวง แก่นมะกรูด
มีไร่อ้อย ไร่มัน ไร่ข้าวโพด
มีติ่มซำโอ่งเจ้าแรกเจ้าเดียว
ติ่มซำโอ่ง
คุณเทียนเดดิสันฟอร์จูนโอเรนเตนปลาแซลมอน ครับ ครับที่ออกรายการมาตอนนั้นกลับมาจากเมืองจีนใหม่
ไปออกรายการชิงร้อยชิงล้านฟุ้งๆนี่หน้าตาติ่มซำโอ่ง อเมริกาโน่ครับ
มันมันหมุนได้จริงเลยค่ะก็เหมือนแบบให้เขาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขาลองหมุนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยครับตั้งแต่อพยพมาจากกรุงเวียงจันทร์พ่อสี่สิบคนโอบ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับที่สองกันยายนนะครับนะครับแล้วก็เป็นวันหยุดของผมด้วย วันนี้ก็จะเงียบๆนะครับ เพื่อนๆพนักงานคนอื่นก็คงกลับบ้านนะวันหยุดหรือว่าไปเที่ยวที่อื่นกัน วันนี้ผมก็จะ หาที่เที่ยวใกล้ๆแถวนี้แหละครับอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีที่จะไปก็จะมี ต้นไม้ยักษ์วัดถ้ำเขาวงแก่นมะกรูด วันหยุดหนึ่งวันครับใช้ให้คุ้มไป ไปกัน
จริงๆอำเภอบ้านไร่อาชีพหลักของคนที่บ้านไร่นะครับ หลักๆเนี่ยเขาก็จะทำไร่มีไร่อ้อย ไร่มัน ไร่ข้าวโพด ไร่สับปะรด แล้วก็มีสวนที่ดังๆอยู่ก็จะมีสวนทุเรียน สวนยางพารา ต้นไม้ยักษ์อำเภอบ้านไร่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะไปทางน้ำตกไซเบอร์ ไปหุบป่าตาด แล้วก็ไปห้วยขาแข้งเราจะเลี้ยวขวาไปตรงนี้ไปกินข้าวกันร้านติ่มซำนี่นะครับ ชื่อร้านโจ๊กโรงเตี๊ยม เป็นร้าน ฝีมืออร่อยนะฮะราคาไม่แพง
พี่ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ เอาถ่ายเมนูก่อน ต้มเลือดหมู โจ๊กข้าวต้มข้าวผัด
ที่นี่มีติ่มซำโอ่งเจ้าแรกนะครับเจ้าเดียว
อะไรนะครับ
มีติ่มซำโอ่งเจ้าแรกเจ้าเดียว
ติ่มซำโอ่ง
ครับผม เรื่องไงโอ
อ๋อใช้โอ่งนึ่งเหรอครับ เอาด้วยครับมันมีอะไรมั่งอะครับติ่มซำมันมีอะไรมั่ง
ห้าเข่งร้อยนะครับ
เอาห้าเข่งต้องดูเมนูใช่ไหมแล้วก็
ครับผมใช่ใช่ใช่คุณถ่ายได้คุณถ่ายแล้วลงเฟซให้ผมด้วย
อ๋อ ได้ได้ได้พี่ขายมานานยัง
พร้อม หกปีแล้วครับเมื่อก่อนทำงานโรงแรมอยู่ครับ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ครับ
มนเทียนเดดิสันฟอร์จูนโอเรนเตน
โอ้โห ผมก็เรียกชื่อไม่ถูกชี้เลยได้ไหม
ชี้ชี้ได้แล้วจะบอกชื่อให้
ชี้ได้นะ เอาไส้อั่วหนึ่ง
เต้าหู้ปลาไข่เยี่ยวม้าปูอัดยอดข้าวโพดอ่าแซลมอน
เอานี้ แซลมอน
อะไรนี่ก็อร่อยนะ
อะไรเอ่ย
ไอ้ ซี่โครงบ๊วย
เอาเอานี่ครับครบยัง
ครบครับพอดีห้า มีเจ้าแรก ในประเทศไทยป่ะไม่ทราบนะ แต่ที่นี่มีเจ้าเดียว
<laughs> อ๋อ <laughs> ที่ว่าละ
ที่บ้านไร่ ครับ เพราะว่ามันจะประหยัดแก๊สแล้วก็ ถ้า
มันรักษาอุณหภูมิไหม
ใช่ถ้าไม่มีโอ่งควบคุมมันก็ลมพัด
อ๋อ งั้นก็รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราไปหา
ห้านาทีครับ
ครับห้านาที ผมเอาต้มเลือดหมูอ่ะพี่เดี๋ยวรอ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  นี่เมนูต้มเลือดหมูนะครับเดี๋ยวเรารอติ่มซำนิดนึง
ตอนนี้ก็ที่กรุงเทพที่ออกรายการมาตอนนั้นกลับมาจากเมืองจีนใหม่ๆก็นิรันดร์ครับ เป็นลูกมือเขาสมัยก่อนแล้วก็ก็ส่งไปเรียนที่ปักกิ่ง
ว้าว
เพราะว่าอยู่โอเรนเต็นเขาก็เอา หัวหน้าติ่มซำโอเรนเต็นที่ฮ่องกงมาสอนอีก
ครับ
อันนี้ อันนี้โอเรนเต็นนี่มนเทียน
อ๋อ
แต่เราพูดแล้วไม่มีหลักฐานเราโดนจับ อันนี้ก็ออกชิงร้อยชิงล้านก่อนชัชชาที่มาจากเมืองจีนใหม่ๆเขา
อ๋อออก
โชว์มีเสร็จเขาก็ ออกรายการทั่วไป
ได้แล้วติ่มซำควันฟุ้งฟุ้ง
มีติ่มซำโอ่งครับเจ้าแรก ในอุทัย เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ นี่หน้าตาติ่มซำโอ่ง ผมก็เรียกชื่อไม่ถูกนะแต่ว่าดูแล้วน่ากินมาก กินอาหารเช้ากันเถอะ หมดเกลี้ยงทุกอย่าง จบไปแล้วมื้อเช้านะก็วันนี้ติ่มซำห้าถาดแล้วก็ ต้มเลือดหมูหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทถือว่าไม่แพงอ่ะใครมาที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีก็แวะมาทาน ของเฮียหน่อยนะครับมีการันตีเป็นเชฟโรงแรมห้าดาวหลายโรงแรมเลยนะครับ ไปไปกันต่อไปหากาแฟกินกันเถอะ
เดี๋ยวจะพาไป กินร้านกาแฟ มีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งใช้ได้เลยครับเคยเข้ามาสองสามครั้งแล้ว ก็บริเวณนี้จะเป็นตัวเขตอำเภอนะครับเขตตัวอำเภอของอำเภอบ้านไร่
เป็นร้าน Brown Coffee and Cake ไปหากาแฟกินกันเถอะ เอา อเมริกาโน่ ครับหวานน้อย
ค่ะ เป็นชาเขียวมัทฉะค่ะ dark ช็อกโกแลต เมนูอิตาเลียนโซดาก็มี
ใช่
red punch อิตาเลียนโซดา ได้แล้วค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าบาทค่ะ ค่ะ
ชื่ออะไร
เล่นเหรอคะ
อ่า
มิ้นค่ะ
ชื่อมิ้น
ใช่
ยังเรียนอยู่ว่าหรือว่าอะไร
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว ไม่น่าเด็ก <laughs> นึกว่าเด็กม.ปลาย
จบจบนานแล้ว
จริงอ่ะอาถามอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้วเหรอ
ยี่สิบเจ็ดวันนี้
วันนี้วันเกิดด้วยโอ้ happy birthday
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ยน้องมิ้น
มันมันหมุนได้จริงเลยค่ะ แต่มันจะแข็งหน่อยนึง แล้วก็จะหยิบออก
อ๋อ
อันนี้น่าจะเด็กเล่น เหมือนโชว์ด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะ
เป็น
ก็เหมือนแบบให้เขาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาลองหมุนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ๋อ ขอบคุณนะครับ
นี่ครับต้นไม้ยักษ์ทางเข้า เก้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย รุกขมรดกของแผ่นดิน
เดี๋ยวไปดูกัน ถ้าใครที่มาเยือนอำเภอบ้านไร่เนี่ยก็แทบจะทุกคนแหละครับจะต้องมามาดูต้นไม้ยักษ์ มาถึงแล้ว
ไทยหวานหวาน
น่าจะมีแต่แต่ผมแล้วมั้ง
ไม่ว่าจะเป็นงู นะครับหรือว่าตะขาบอะไรพวกนี้ ถ้ำน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ก็ขอฝากติดตามช่อง TR Max ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าเขาจะพาเที่ยวที่ไหนและอุทัยมีอะไรดีมาดูกันนะครับสวัสดีครับ